สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สิบสามสยามไทยไดเรกค่ะเจอเจอกับเราสองคนนะคะ
สิบสามสยามไทยไดเรกค่ะ
อีกเช่นเคยกับส้มปรียนันท์กิตยาสวัสดิ์ค่ะ
แซนดี้กวีพรโตจีโน่ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Starwell แล้วก็ Messi Stem Cell มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
เมส ซี่สเต็มเซลล์ ค่ะ
บอกงี้ได้ไหมคะ ชื่อคล้องจองกันมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะซาเวลเซมเซล
อ่า อาดาดา สุขภาพดีอาหารอร่อย
<laughs> ค่ะ
และก็นี่ค่ะผิวพรรณดีด้ว
โอ้โหนี่ผิวพรรณดีอย่างนี้
ย ผิวพรรณดีแบบนี้
นี่รู้สึกว่าช่วงนี้จะผ่องมากๆเลยนะ
หืม ผ่องใช่ไหม
ไปทำอะไรมา
ไฟทำผ่องหรือว่าเมสซี่ทำผ่อง
น่าจะเป็นในส่วนของเมสซี่ทำผ่องนะ
บอกเคล็ดลับคุณผู้ชมได้ไหมคะว่าในช่วงนี้นะคะ สวยได้สวยดีในช่วงที่ สอง กับเมสซี่สเต็มเซลล์ค่ะคุณผู้ชม หลายท่านก็ทักเหมือนกัน
ค่ะ
นี่นี่ตากล้องทักเลย พี่ส้มทำอะไรมาช่วงนี้ผ่องจังเลยคิดใน้ใจคือเขาเปล่านะ
โอ
ไม่ทำอะไรเลย อ๋อ กินเมสซี่สเต็มเซลล์ค่ะคุณผู้ชมค่ะผิวขาวกระจ่างใสแต่ว่าวันนี้หลายคนสงสัยเหมือนกันว่าเมสซี่สเต็มเซลล์เนี่ยนะคะทำไมมันถึงดีขนาดนี้พี่ซันดี้
โอ้โห นั่นน่ะสิ
เขามีส่วนผสมนะคะหรือว่าส่วนประกอบเนี่ยของพืชสี่ชนิดด้วยกันเดี๋ยววันนี้ค่ะ
อืม
ในช่วงสวยได้สวยดีจะมาอธิบายนะคะว่ามันมีส่วนประกอบจากพืชสี่ชนิด และมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างในช่วงสวยได้สวยดีวันนี้กับเมสซี่สเต็มเซลล์ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าสวยได้สวยดีต้องคอยติดตามกับ Messi Stem Cell นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสองช่วงรายการของเรากับช่วงครัวสุขสันต์กับ
ค่ะ
Starwell
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยนะคะเรานำเสนอในส่วนของไก่ทอดไก่ย่างใช่ไหมไก่ย่าง
โอ้ยยังอิ่มอยู่เลย อิ่มถึงตรงนู้นเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
ไก่ย่าง กินถึงตรงโน้นแต่ว่าวันนี้ค่ะนอกจากในส่วนของไก่ย่างนะคะวันนี้เราจะมาตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านในส่วนของหม้อสุกี้กันอยู่คุณผู้ชมบอกว่ามันแยกได้แล้วแล้วถ้าทำรวมกันแต่ไม่ทำสุกี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ยังไงล่ะ
ก็ทำเมนูอื่นๆน่ะถ้าต้มมันต้องต้มยังไงแล้วถ้าทอดด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง
อ้อ ใช่ ทำไปด้วยกันได้หรือเปล่าใช่ไหม
ถูกต้องวันนี้นะคะต้องบอกว่าหม้อสุกี้
ค่ะ
Starwell ของเราค่ะที่บอกว่าทำได้ห้าประเภทนะคะก็คือในส่วนของต้ม
ค่ะ ค่ะ อืม
แกง
ค่ะ
ทอดย่างนะคะ
อา
แล้วก็อะไรอ่ะ
ปิ้งอะ
ไม่ใช่ปิ้งอ่ะ
แกงอะ
ผัด
ผัดอะ ทำได้หมดอะ
เออผัดก็คือผัดก็ได้ปิ้งก็ได้มันทำได้หมดเลยเรียกว่าเจ้าตัวนี้นะคะตอบโจทย์ได้เลยเพราะว่าในส่วนของ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
Starwell เนี่ยนะคะทำได้เรียกว่าทุกอย่างและพิเศษที่สุดก็คือ
ค่ะ
มันสามารถแยกในส่วนของมอเตอร์
สอง มอเตอร์ จะทำสุกี้ก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
จะย่างก็ได้ หรือทำไปควบคู่กันก็ได้เพราะว่ามันแยกมอเตอร์
พร้อมๆกันก็ได้
อันไหนสุกก่อนหรี่ไฟก่อน อันไหนสุกช้าเพิ่มไฟได
เออ หรืออันไห้นสุกแล้วก็ปิดไปเลยใช่ไหม
ใช่ ก็เข้าปากเลยแล้ววางก่อนเดี๋ยวร้อน
อืม แล้วก็นอกจากนี้นะคะทำให้เมนูปาร์ตี้ของคุณนั้นมีความสุขอีกด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากปิ้งย่างแล้วเวลาคิดอะไรไม่ออกก็สุกี้บาร์บีคิวใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากเป่ลี่ยนเมนูล่ะคะเป็นผัดผัดแซ่บๆบ้างแล้วทำต้มแซ่บรอบด้านนะได้ไหมโอ้โห
อ๋อใช ใช่ ค่ะ เนาะ
ง่ายมาก
วันนี้ทำอะไรอะพี่ซันดี
วันนี้จะท้อดปลาทูอ่ะ
จริงวะ
<laughs> มันบ้าน
เดี๋ยว
<laughs>
ใส่ชุดสวยแบบนี้มาทอดปลาทูเหรอเจเจ
มันบ้านไปปะ คุณผู้ชมไอจังเลยเดี๋ยววันนี้จะทอดปลาทู
ค่ะ
ทอดปลาทูกับทอดไก่แล้วก็ต้มไข่กินกับน้ำพริก
จริงป่ะ ก็เดี๋ยวนะ ไข่เนี่ยอยู่ตรงนี้ ถูกไหมในส่วนของ
อ่า จะต้มไข่
ของแบนทูกี้แทน
ถูกต้อง
แต่ว่าปลาทูจะอยู่บนนี้
ใช
พอปลาทูเสร็จแล้วไก่ลง
่ ใช
จ่ริงป่ะ
อะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะทอดกะทอดปลาทูฝั่งหนึ่งแล้วก็ทอดไก่ฝั่งหนึ่ง
โอ้ ไม่ทำไมรู้ป่ะคิดถึงที่บ้านเวลาอยู่บ้านเนี่ยสมมติว่า
รวมกันเลย อืม
จะทอดปลาทูก็ต้องได้กระทะเดียวไง
อ่าฮะ
จะทอดไก่ก็ต้องรอปลาทูสุกก่อนถูกป่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยอันนี้นะคะเรียกว่าสวยล้ำนำสมัยคุ้มค่าคุ้มเวลามากๆ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเดี๋ยวโชว์กันต่อเลยนะคะสำหรับหม้อสุกี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะฝา
อันนี้นะคะในส่วนของฝาที่บอกว่าแข็งแรงทนทาน
ค่ะ
แล้วก็มีรูระบายอากาศรอบข้างนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของถาดถาดถาดย่างถาดอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแล้วก็อันนี้
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ นี่แหละเป็นสแตนเลสใช่ไหมคะ
นี่แหละที่บอกนะคะเป็นสแตนเลสทั้งหมดแล้วก็อันใหญ่มากๆเลยคุณผู้ชมถามมาหลายท่านแล้วบอกว่าขนาดเขาใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าส่วนสูงของเขาเนี่ยนะคะสองร้อยสามสิบมิลลิเมตร
โอ้โห
เส้นผ่าศูนย์กลางสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
โอ้โห
ใหญ่ไหม
นึกถึงอะไรรู้ว่า
ใหญ่พอเปล่า
หัวปลาหม้อไฟอ่ะใหญ่กว่าหัวปลาหม้อไฟอีกนะ
ใหญ่ โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อันนี้เรียกว่าจุใจ
จุใจค่ะ
นอกจากหัวปลาจะใส่ไข่ปลาพุงปลา
ตัวเดียวไม่พอ ต้องมาอีกหลายตัว
มาหลายตัวเลย
นะคะ
แล้วก็บั้งไป
มาเป็นเพื่อนกันเออ
อันนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าในช่วงเทศกาลดีๆแบบนี้
ค่ะ
เวลาที่เราไปเวลาเราจะเข้าร้านอาหารพาครอบครัวไปเราก็อยากพาคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งทานเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าเป็นการเชิญชวนด้วยนะมานั่งทานแล้วมีเต้นเต้นโชว์
อือหือ เนาะ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
จะได้มีความสุขในการกินเพิ่มขึ้นค่ะ
แต่ว่าต่อคิวนาน
แล้วยิ่งเวลาหิวหิวอ่ะ
มากๆยิ่ง เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องเลยนะ
ใช
อย่าไปพูด่ถึงเลย
อันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์อีกอย่างหนึงที่คุณเนี่ยนะคะซื้อเจ้าหม้อสุกี้เอาไว้ที่บ้านเนี่ยนะคะอาจจะไม่ต้องไปเสียเงินขับรถออกไป
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้ว ใช
ได้ความสุขและเป็นการเหมือนเอาใจคนที่ชื่นชอบในการทำอาหาร
่
และทำให้ครอบครัวของคุณมีความกระชับในความรักมากยิ่งขึ้น กระชับความรักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
โอ้โห กระชับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะต้องแบบชิดๆกันหน่อยเอาเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สนใจในส่วนของหม้อสุกี้บาร์บีคิวสตาร์เวลของเรานะคะรับส่วนลดทุกสายไปเลยทันที
เออ เอ๋ค่ะ ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เย็อะอีกแล้วพี่ซันดี้ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ นต์ โอ้โห
เจอเจอกันตลอดนะ ราคาเท่านี้ปุ๊บเนี่ย ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่งฟรีทุกกรณี
ทุกที่ทุกเวลา
ใช่ไหม ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่านิดนึงนะคะขั้นตอนในการจัดส่งนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้แล้วต้องรอนิดนึงนะคะแต่สินค้าเนี่ยถึงคุณไม่เกินเจ็ดวันแน่นอน
ค่ะ ค่ะ แน่นอนนะคะ
แน่นอนเลยนะคะแล้วก็แน่นอนมาถึงแล้วช่วงนี้
อ่ะ โอ้โห ช่วงนี้
ครัวสุขสันต์แหมวันนี้แต่งตัวสวยนะ
นะคะ
แล้วก็จะมาทอดปลาทู
โอเคอยู่นะอ่ะไปช่วงนี้ดีกว่าครัวสุขสันต์กับซาเว
อ้าว ซาเว
ล
ล
อ่ะพี่ซันดี้ค่ะมาแล้วนะคะเปิดฝาเลยตอนนี้พร้อมอยู่แล้ว
อ่ะมาแล้ว ปึ๊บ เปิดฝา แล้วก็ตอนนี้พร้อมละนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมค่ะ
วันนี้นะคะเราจะทำสองอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะทำในส่วนของปิ้งด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำในส่วนของซุกี้ด้วยนะคะ
ใช่
ไข่ที่เราเตรียมไว้
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะพี่ซันดี้
อ่ะฮะเอาไข่ลงไป
เอาแยกๆกันดีกว่า
ได้ไหม
อยู่ใกล้กันแล้วตื่นเต้น
หรอ
<laughs> จะได้เห็นไงว่ามันสุกไงคะ
ก็ ก็ได้ อ้าวละ
อ่ะแล้วไงต่อพี่ซันดี้
ค่อยๆหรอ แล้วก็ไหลลงไป
<laughs> รอรอนี่คุณผู้ชมเพราะว่าถึงแม้จะไฟแรงแต่มันก็ต้องรอให้มัน warm ก่อนใช่ไหม่คะ
ใช ใช่แล้วอ่ะนี่เอา
เฮ้ยปลาทูน่ากินเนาะ
นี่เอาปลาทูวางไปละ
อันนี้คือบอกคุณผู้ชมเปล่าคะว่าใส่น้ำมันหรือเปล่า
ไม่ได้ใส
ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
่ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยรอบนี้
เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าในส่วนของกระทะย่างเนี่ยนะคะเขาเคลือบในส่วนของ
ค่ะ
non stick
อืม
ก็คือมันจะเป็นตัวเคลือบกระทะไม่ให้ติดนะคะแล้วก็มันจะเอาน้ำมันที่อยู่ในตัวของเนื้อสัตว์เนี่ยแหละ
ค่ะ โอ้ อือหือ
นะคะเป็นตัว warm
อืม
อืม วันนี้นะคะเรียกว่าหม้อสุกี้ Starwell ของเราทำได้ถึงห้าประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทอด
ค่ะ ค่ะ
ปิ้งย่าง
ค่ะ
ต้มแกง
ค่ะโอ้โห
ผัดด้วย
อุ้ยเพิ่มอี
เป็นหกมันผัดได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะทุกสายที่โทรเข้ามาสั่งซื้อในส่วนของผลิตภัณฑ์หม้อสุกี้
ก ใช่ไหม ค่ะ
Starwell
ค่ะ
รับส่วนลดไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรเข้ามายังไงคะพี่ซันดี้คะ
โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้าสาม
ค่ะ
ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด
ค่ะ
และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สาม ค่ะ
นี่แหละ
รอรับสายอยู่
ต้องบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะเอาเริ่มสุกแล้วได้กินแล้วค่ะพี่ซันดี้นะส้มจัดการไก่เนาะ
ได้กินปลาทูยัง ได้กินปลาทูแล้วนะ อ่าฮะใช่
นี่นี่พูดถึงการทอดปลาทูบ้านส้มนะทอดทีนะเสียงแบบทั้งเสียงดังด้วยกระทะด้วยแล้วกลิ่นก็คือแรงมากแต่อันเนี้ยส้มว่ามันเก็บเก็บกลิ่นได้แบบระดับหนึ่งเลยล่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ซูซ่า อ่าฮะ อืม
เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้ากินในแบบคอนโดหรือแบบในสิ่งที่เราอยู่คนเดียวนะคะบ้านเดี่ยวอย่างเงี้ยโอเคมากอะ
ค่ะ ใช่
เออไม่ต้องส่งกลิ่นไปข้างบ้านให้อยากกินไง
ไม่ต้องส่งกลิ่นแล้วก็พิเศษที่สุดอย่างที่บอกไปนะคะว่าผลิตภัณฑ์
เออฮะ ค่ะ
Starwell เนี่ย
ค่ะ
เขาตระหนักในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักของผู้บริโภค
ใช่ ค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมเพราะว่าเขาแยกมอเตอร์สองอันแบบนี้แล้วเนี่ย
ถูก ค่ะ อืม
เขายังมีระบบตัดไฟฟ้าอีกด้วย
ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว อือหือ
คุ้มมากเนี่ยดูสิคุณผู้ชมเนี่ยนะคะอยู่ตามบ้านเราใช้แก๊สใช่ไหมแต่ว่าบางทีแก๊สหมดเนี่ยจะทอดอะไรก็ไม่มีอุปสรรคจะต้องสั่งแก๊สแล้วกว่าแก๊สจะมาแต่อันนี้เนี่ยนะคะเสียบปลั๊กอย่างเดียวเลย
ค่ะ อือหือ ค่ะ เสียบปลั๊กอย่างเดียว
แล้วก็ทอดเลย
อ้าวคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะในขณะที่แซนดี้กับน้องส้มเนี่ยกำลังทำในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลาทูทอดกับไก่ทอดอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีไข่ต้มด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาในรายการ สิบสาม สยามThai Direct ในขณะนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าทุกสายรับส่วนลดทันทีไปเลย
ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
็นต์
เราก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่แหละค่ะ
ที่เบอร์
ค่ะ
สาม อ่ะ แหม ลืม ศูนย์เก้าเก้า อีกแล้ว
อีกแล้ว
ศูนย์เก้าเก้าสามห้าหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดสองสี่เจ็ด
ค่ะ
และ ศูนย์เก้าเก้า สามห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดสาม นั่นเอง
นะคะมีสองเบอร์ก็โทรกันเข้ามาได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นี่พี่ซันดี้มันใกล้ความจริงแล้วล่ะ
วันนี้เราครบเลยนะ เรื่องของการทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีเรียกว่าวันนี้
อืม
Starwell
ค่ะ
ตอบโจทย์หลายๆครอบครัว
ใช่ อันนี้ไม่สุกนะ นี่เรานี่ดูนะ
โอ้โห
มันไม่ติดเลยนะ หมายความว่าแบบมันไม่ติดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกระทะเลยอะ
อือหือ ตอนนี้นี่น้ำเดือดมากเลยนะ คุณผู้ชมค่ะ
ยังไงดีคะพี่ซันดี้ไข่เราจะยังไงคะ
ไม่ ไข่เรานะคะ ก็ปล่อยเขาต้มต่อไปก่อน
แต่น้ำเดือดแล้วนะส้มว่าอีกนิดนึงนะไข่อะอีกนิดนึง
อ่าฮะ อีกนิดเดียว จะเอาไข่แบบไหน rare medium well done ยางมะตูม
เอา ยางมะตูม
ยางมะตูมใช่ไหม
นะยางมะตูม
อันนี้เอา
แล้วเป็นญาติกับยางมะตอยมะไม่ใช่เนาะ
เฮ้ย ยางมะตอย
ล้อเล่น โอ้ยเป็นมุกไงจะได้คุณผู้ชมจะได้ขำ
ยาง ยางมะตอยเลยเหรอพี่ว่า
<laughs> ไม่ใช่
พี่ว่ากินคนเดียวแล้วกันนะ
ขึ้นได้ละอันเนี้ย
อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ถูกโอเค
โอเคโอเค อ่ะ
ไม่หรอกคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าเอ้ยอย่างนี้มันเกรียมไปหรือเปล่าต้องแจ้งก่อนว่าเราสองคนชอบแบบเกรียมๆจริงๆอะว่าถ้าใครเห็นว่าเออแบบเนี้ยมันโอเคแล้วสำหรับคุณ
ชอบเกรียมเกรียมเกรียม จริงๆแล้วหลายๆหลากหลายเมนูมากๆ
ก็ ใช่ก็แล้วแต่
หลากหลายเมนูมากๆใช่ใช่จริง
ที่บอกว่าทานการทำอาหารมานาจิตตังนะพี่ เนาะพี่ซันพี่ซันดี้ว่าใครชอบแบบไหน
แต่ละบ้านไม่เหมือนกันหรอก
มันไม่ใช่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันบางบ้านก็กินกินแบบนี้ก็จะต้องแบบเอาแบบสุกบ้างหรือแบบไอ้นี่บ้างเอาลื่นอีกแล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ส้มพูดถูก
จริงเพราะว่าบ้านส้มจะชอบแบบว่าเกรียมหน่อยคือเพราะว่าเราต้องมั่นใจจริงว่ามันสุกจริงๆอะ
อ่าฮะ อืมเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงตึ๊ดไหม
ได้ยิน
เขาตัดไฟใช่ถ้าความร้อนมันโอเคไงเขาก็จะตัดไฟ
จริงป่ะ อืม แต่ไก่ของน้องเนี่ยข้างหนึ่งสุกนะคะ
อ่าฮะ โอ้
แต่อันนี้ยังไม่ค่อยนะ
อืม
ยังยังเพราะว่าหางมันยังไม่กรอบ
ใช่แต่หางหางมันหงิกแล้วนะ
นะเพราะว่าชอบกินหางเรารู้ ไม่เอาต้องกรอบกว่านี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะในขณะที่เรากำลังปิ้งไก่กันอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้
ค่ะ
นะคะในช่วงครัวสุขสันต์กับ Starwell นะคะที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด
ค่ะ
และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สาม โทรกันเข้ามาเลยแล้วช่วงหน้าค่ะกับช่วง
นี่แหละ ค่ะ เมสซี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงสวยได้สวยดีกับเมสซี่นะคะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราบอกกันก่อนละกันก่อนที่มันจะสุกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเมสซี่สเต็มเซลล์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาสกัดมาจากพืชถึงสี่ชนิดด้วยกันค่ะซึ่งก็เป็นพืชนะคะจากธรรมชาติแล้วก็มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะหลายคนสงสัยว่าทานเมสซี่แล้วเนี่ยได้ประโยชน์อย่างไรช่วยให้ลดอาการอักเสบของผิวหน้าหรือเปล่าขาวกระจ่างใสจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าที่สำคัญลดริ้วรอยแล้วก็ช่วยเติมร่องแก้มจริงหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะในช่วงสวยได้สวยดีกับเมสซี่นะคะจะมาบอกว่าสีชนิดนี้เนี่ยมันช่วยด้านไหนบ้างและมันคืออะไรค่ะกับเมสซี่สเต็มเซลล์ในช่วงสวยได้สวยดีค่ะ
อ่าฮะมีอะไร
เอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะช่วงสวยได้สวยดีค่ะ ระหว่างที่เราจะไปช่วงสวยได้สวยดีนะคะ เดี๋ยวขอเอาปลาทูขึ้นมาก่อน
เอาปลาทูขึ้นมาก่อนดีค่ะ
ดีไหมคะกับไข่นะคะสามลูกด้วยกันค่ะ
แต่ขออนุญาต
อ่ะได้เลยปิดปิดไฟก่อนเนาะเราจะได้มาในช่วงสวยได้สวยดีนะคะแบบเต็มเต็มค่ะโอเค
ปิดก่อนปิดไฟก่อนนะ ใช่แล้ว อ่าฮะ
ระหว่างรอนะคะปิดไฟนี้
เรียบร้อย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะจัดเต็มค่ะกับช่วงสวยได้สวยดีกับส้มนะคะแล้วก็เมสซี่นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยของเมสซี่สเต็มเซลล์ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่าอุ๊ยดีจริงหรือเปล่ากับเมสซี่สเต็มเซลล์มันมีส่วนผสมอะไรที่สำคัญนะคะอย่างเช่นพืชสี่ชนิดที่สกัดมาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะบอกก่อนละกัน ขออนุญาตหยิบกล่องค่ะพี่ซันดี้เพราะว่าในกล่องนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมันจะมี
ค่ะ
สามสิบซองถูกต้องไหมคะ
อืม
และตรงนี้เขาจะเขียนเลยนะคะว่าส่วนผสมเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วมีรูปให้ดูด้วยส่วนผสมแรกที่สกัดมาจากพืชถึง
อืม
สี่ ชนิดนะคะนั่นคือแอปเปิลนั่นเองค่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเป็นพันธุ์ที่หายากที่สุดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่แอปเปิลตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ
ไม่ใช่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นแอปเปิลที่หายากมากๆ แล้วก็มันโดดเด่นเกี่ยวกับการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวของเราเสริมสร้าง
อืม ค่ะ
ผลิตเซลล์ใหม่ทำให้หน้าของเรายิ่งเต่งตึงค่ะคุณผู้ชมค่ะและก็ช่วยทำให้ผิวพรรณนี้นะคะอ่อนเยาว์อ่อนวัยมากยิ่งขึ้น
โอ้โห
สมมุติว่าทอดของบ่อยๆแน่นอนว่าโดนไอบ่อยๆถูกป่ะเป็นฝ้าหรือว่าทำให้บางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้ามันจะดูแบบหมองคล้ำเสื่อมโทรมใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นฝ้า เป็นใช่แล้ว หน้าหมองคล้ำ ใช่ค่ะ
แอปเปิลนี่ก็ช่วยได้คุณผู้ชมนะคะอย่างที่สองค่ะนอกจากแอปเปิลแล้วอันนี้คือองุ่นนั่นเองค่ะเป็นองุ่นแดงนะคะซึ่งองุ่นนี้ค่ะเขาบอกว่ามีคุณสมบัติในการต่อต้านรังสี
ค่ะ
ยู วี นะคะชี้ให้ดูช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์และก็ช่วยทำให้ผิวของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นป้องกันผิวเสื่อมสภาพจากผิวจากแสงแดดนะคะรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ต่างๆอย่างเงี้ย ที่เราอยู่กันนี่คือ ยู วี เอ นะเนี่ยแบบเนี้ยคือ
อืม
ยู วี เอ แล้วแบบว่ายิ่งโดนไฟแบบเนี้ยพี่ซันดี้รู้ไหม
โอ้โห
มันดำง่ายกว่าแสงแดดอีกนะหกเท่าแล้วยิ่งถ้าเราแบบว่าไม่ได้ทากันแดดเนี่ยนะคะผิวเราไปไว
หกเท่า ใช่แล้ว พังเลย
มากๆกว่าที่เราไปโดนแสงแดดอีกต่างหากอันนี้คือสองส่วนประกอบค่ะอีกหนึ่งส่วนประกอบอันนี้หลายคนรู้กันแล้วแน่นอนดอกคอมฟรีนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้ว ดอกคอนฟรีที่บอกว่าเป็นราชินี
นะคะ ใช่เป็นราชินีนะคะของฝรั่งเศสเป็นราชินีดอกไม้ของฝรั่งเศสค่ะมันช่วยเกี่ยวกับลดอาการอักเสบนะคะของอผิวหนังหรือใบหน้าของคุณด้วยแล้วเขาได้รางวัลด้วยนะในปี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันสิบสามค่ะพี่ซันดี้ค่ะนี่เลย
รางวัลอะไรคะ
uh, Innovative นะคะ Ingredients uh, Cosmetic Business Award ในปี สองพันสิบสาม
โอ้โห
ใช่คือเรียกว่ามันเป็นเหมือนส่วนประกอบที่ดีเยี่ยมเลยอะค่ะในปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม แล้วก็เลยได้ได้รางวัลนะคะเพราะว่ามันหายากมาก
เรียกว่ามันหายากแล้วมันก็ช่วยฟื้นฟูผิวแน่เพราะว่าเขาได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของเวชสำอาง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญเขาบอกไว้นะคะว่าตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันช่วยในการแก้ไขเซลล์ที่เสื่อมสภาพและสร้างเซลล์ใหม่ทำให้ผิวชั้นในผิวชั้นนอกผิวชั้นกลางของเรามันเป็นการผลัดเซลล์ผิวค่ะพี่ซันดี้
นะคะ อืม โอ้โห
ยังไม่หมดอันสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบจากเทือกเขาแอล
ค่ะ แอล
ต้องแอลด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าดอกกุหลาบอันนี้นะคะ
ค่ะ
มันก็ช่วยในการส่งเสริมทำให้ ผิวของคุณเนี่ยนะคะ มันช่วยในการฟื้นฟู ฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันสารที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง
ฟื้นฟู
รวมถึงสาเหตุที่เกี่ยวกับคนที่เป็นภูมิแพ้ต่างๆนะหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะเป็นเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าดอกกุหลาบที่มาจากเทือกเขาแอลเนี่ยก็ช่วยได้
อือฮึ อืม
ภูมิแพ้ต่างๆเกี่ยวกับใบหน้านั่นเอง
ค่ะ โอ้โห
นี่ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะคะของ Messi Stem Cell คุณผู้ชมเห็นไหมว่า แต่ละส่วนประกอบเนี่ยไม่ใช่หากันได้ง่ายๆนะ มาจากหลายทวีปแล้วก็รวมกันเป็นกล่องเดียวนั่นคือ Messi Stem Cell นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้มีแค่ไม่กี่ซองเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งกล่องคุณผู้ชมมีตั้ง สามสิบ ซองกินได้ หนึ่ง เดือน และพี่หน่อยก็ confirm แล้วว่า หนึ่ง เดือนเห็นผลแน่ๆ แต่ว่าอาจจะเป็นน้อยเคสมากๆที่แบบว่า
โอ้โห
อาจจะกินสัก สองสาม กล่องถึงจะเห็นผล
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ หนึ่ง กล่องเห็นผลแน่นอน
จริงๆ แล้วถ้าสมมติว่าผิวพรรณบางคนเนี่ยอาจจะต้องซ่อมแซมมากหน่อย
อืม ค่ะ ใช
ก็คืออาจ่จะผ่านหลายๆ อย่างบางคน
คุณอาจจะมีปัญหาเยอะไงใช่ค่ะ
มีปัญหาเยอะนะคะ ก็เรียกว่ากล่องเดียวอะไม่เห็นผลหรอกเพราะว่าจริงๆ
อืม
แล้วแต่ละสภาพผิวแต่ละคนน่ะ
ไม่ก็เหมือนกันแล้วใช่
มันไม่เหมือนกัน มันก็เหมือนต้นทุนสุขภาพของแต่ละท่านมันแตกต่างกันนั่นเองเพราะฉะนั้นผิวใครที่มีปัญหามากๆก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูมากหน่อย
ค่ะ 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 อืม
นั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณทานแล้วมันดีแล้วมันสดชื่น
ค่ะ
แนะนำให้ทานต่อๆไป
ใช่แล้ววิธีในการกินนะคะ
นะคะ
บอกก่อนคุณผู้ชม ถ้าเกิดอยากจะให้เห็นผลเร็วหน่อยนะคะ
ค่ะ
พี่หน่อยบอกว่าระยะแรกๆเนี่ยคุณกินเลยค่ะสองซอง
อืม
วันละสองซอง แต่ถ้ารู้สึกว่าผิวเสถียรขึ้นโอเคขึ้นแล้วลดเหลือวันละหนึ่งซองก็พอค่ะ
ค่ะ โอ้โห
รีบบอกโปรโมชั่นดีกว่าไหมอ่ะ
ทำยังไงอะอยากจะได้แล้ว
อย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นนะคะของ Messi Stem Cell นะคะกับรายการของเรานะคะคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าเห็นกล่องแบบนี้เนี่ยดูใหญ่เนาะแต่หมดเร็วนะคะ
โอ้มันหมดเร็วแน่ถ้าเป็น
ใช่ไหมหมดเร็ว
ถ้ามาอยู่กับดิฉัน
แน่นอน <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้นะคะแหมซื้อกล่องเดียวคงไม่พอต้องไปซื้อตุนเอาไว้
<laughs> ไม่ได้ ถูกต้อง
วันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันในช่วงสวยได้สวยดีนะคุณผู้ชมซื้อ
ค่ะ
สอง กล่องกับ Messi Stem Cell ส้มแถมอีก หนึ่ง กล่องก็คือได้ฟรีไปเลยค่ะเป็น สาม กล่องก็คือว่า สองกล่องใช่ไหมห้าสายแรกคุณโทรเข้ามาแล้วคุณจะได้ฟรีอีก
โอ้โห อืม
หนึ่ง กล่องได้ไปเลย สาม กล่องกินได้ สาม เดือนและ หนึ่ง เดือนเขาการันตีแล้วว่าเห็นผลแน่ๆ
โอ
เพราะฉะนั้นนะคะอีกสอง
้
เดือนก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของผิวของคุณนะคะแล้วก็ใบหน้าของคุณให้สดใสกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นย้ำว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงกินได้อย่างเดียวนะคะผู้ชายสามารถทานได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะวัยที่สูงอายุก็ทานได้แค่คุณเริ่มจากการดูแลตัวเองวันนี้กับ
ค่ะ อืม
Messi Stem Cell ค่ะ
โอ้โห เรียกว่าพิเศษแบบนี้ต้องรีบโทรกันเข้ามานะคะสำหรับ
ค่ะ
Messi Stem Cell ซื้อ
ค่ะ
สองแถม หนึ่งหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้นอกจากที่
อืม ค่ะ
สิบสาม Siamthai Direct เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Starwell กับหม้อสุกี้ Starwell นะคะ
ค่ะ
ก็ออกมาหน้าตาแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละมาแล
แหมป้ลาทูทอดจะปลาทูทอด
ว
ไก่ทอดจ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของไข่ต้ม
พี่ซันดี้ อันนี้คือเราทำให้มันแบบว่าไอ้นี้ก่อนใช่ไหมอื่
ให้เราดูใช
มเราทำให้ดูเลยใช่ไหม
นะคะ ใช
เราขอ่ชิมได้ไหมว่าไก่โอเคไหมอ่ะ
ได้สิ
อันนี้คือ
ทำไมจะไม่ได้
อุ๊ย พี่ซันดี้โอเคมาก
โอเคไหม
อืมไก่อร่อย นี่ ไอร้อนมาก ไหวไหม
แต่ไม่ร้อนเนี่ย
ไม่ร้อนใช่ไหม เพราะว่าแช่น้ำเย็นมาก่อน
ถูกต้องน็อกน้ำเย็นน็อกน้ำเย็น
อืม ไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่เลยง่ายๆแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคะอ่ะ
เอาใกล้ๆดีกว่า
คู่กันไปเลยแบบนี้
ข้าวเหนียวไหม
โอ้เมนูที่ฉันมอบให้กับคุณ
พี่ซันดี้
วันนี้พิเศษสุดๆสำหรับทุกสายนะคะที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หม้อสุกี้สตาร์เวล
ลองทาน อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าได้ถึงอาหารถึงห้าประเภทด้วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ต้องบอกเลยว่าครบถ้วนแล้วก็แยกมอเตอร์ไฟฟ้าระหว่างสุกี้กับย่างด้วยนะคะคุณผู้ชมจะทอดก็ได้จะต้มก็ได้จะแกงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าครบสูตรเลย
อืม
ทุกสายวันนี้ที่โทรเข้ามารับส่วนลดไปเลยทันที ยี่สิบเปอร์เซ็น็ต์
ยี่สิบเปอร์เซ นต์โอ้โห พี่ซันดี้ค่ะ ราคาเท่านี้ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีถึงบ้านไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห ขอบอกว่าสินค้าเราคุณภาพนะคะวัสดุทุกอย่างเลยต้องบอกว่าคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
คุณจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆสักยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ให้ Starwell เข้าไปดูแลเพราะว่าคนเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ได้อยากใช้เพียงแค่หนึ่งปี
ค่ะ ใช
เราอยากใช้สามปีห้าปีเจ็ดปีค่ะ
่ ใช่ค่ะอ่ะทีนี้พูดถึงเมสซี่นิดนึงนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเบอร์คุณผู้ชมนะคะ
ถูกต้องไหมคะ อืม
เกิดว่าใครสนใจโทรเข้ามา
ค่ะ
ห้า สายแรกเนาะซื้อ
อืม
สอง กล่องคุณแถม หนึ่ง กล่องคือส้มได้อีก หนึ่ง กล่องให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะทีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
เบอร์สำหรับใครที่สนใจค่ะ โทรเข้ามามี หนึ่ง เบอร์เท่านั้นเอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวจดไม่ทันศูนย์
ค่ะ
เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สายแรกซื้อ สอง กล่องแถม หนึ่ง กล่องให้เมสซี่สเต็มเซลล์ดูแลสุขภาพผิวของคุณและร่างกายของคุณนะคะ
โอ้โหอันนี้คือในส่วนของ Messi Stem Cell นะคะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นแต่ถ้าท่านใดสนใจในส่วนของหม้อสุกี้
ค่ะ ค่ะ
Starwell นะคะสองเบอร์ของเรากับรายการ
ค่ะ ค่ะ
สิบสาม สยามไทยไดเรกค่ะศูนย์
ค่ะ
เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด
ค่ะ
และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สาม ค่ะ
อ่ะ บอกเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ลาดีกว่านะ
วันนี้ลาดีกว่า เพราะว่าทำไมรู้ว่า เดี๋ยวจะไปจัดการ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวกินกินไม่ไหวเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
จริงๆหิวข้าวมาก
หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ กับรายการ สิบสามสยามไทยไดเรกค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สิบสามสยามไทยไดเรกค่ะ สวัสดีค่ะ